สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเนื้อหาสาระดีๆนะฮะ เป็นข่าวอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะ วันนี้เราไปที่ต่างจังหวัดนิดนึงนะฮะ ไปที่ภูมิภาคตะวันออกนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะ อสังหาระยองปี หกสอง เนี่ยยังเหนื่อย ผู้ประกอบการเร่งระบายสต็อกหนีมาตรการแบงก์ชาติ พร้อมปรับพอร์ตชะลอลงทุนโครงการใหม่ บางรายหันจับลูกค้าตลาดบนกำลังซื้อสูง ขณะที่ลูกค้าบ้านเนี่ยถูก reject จากแบงก์เยอะนะฮะ กู้ไม่ผ่านนะ กู้ไม่ผ่าน ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าเนี่ย สิบ คนกู้ไม่ผ่าน แปด คนเนี่ยนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เขาบอกว่าขนาดโครงการเนี่ย pre-approve แล้วเนี่ย แบงก์ก็ยัง reject สูงอยู่นะ คือโครงการสกรีนลูกค้าเรียบร้อยว่าผ่านแน่รายนี้รับถึงรับจองนะ ลูกค้ารายไหนไม่ผ่านไม่รับจองนะ นี่ขนาดสกรีนเรียบร้อยนะ ส่งเข้าไป สิบ ราย ยังไม่อนุมัติสักแปดราย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น นะฮะ แต่เขาบอกว่าทุนบริษัทมหาชนกับทุน ทุนท้อง ทุนต่างถิ่น เข้ามาลงทุนใน ในระยองเยอะมากนะ กับ กับกันกับทุนท้องถิ่นเนี่ย กลับไม่ทำอะไรเลย ไม่ลงทุนอะไรเพิ่มนะ คือ ด้านนอกเข้ามาแต่ด้านในไม่เอาอะไรเลยนะครับ นะ มาดูข้อมูลต่อนะ ข้อมูลนี้ผมเอามาจากประชาชาติธุรกิจนะฮะ นะครับ เขาบอกว่านายกสมาคมอสังหาจังหวัดระยองนะ เปิดเผยว่า แนวโน้มธุรกิจอสังหาของระยองเนี่ยปี หกสอง เนี่ยจะชะลอตัวนะครับ ส่งผลให้การเปิดตัวโครงการใหม่น้อยลงนะฮะ โดยเฉพาะตลาดบ้าน หนึ่งถึงสาม ล้านบาท บางบริษัทเปิดเพียง หนึ่ง โครงการหรือไม่เปิดเลยนะ จากปกติเนี่ยจะเปิดปีละ หนึ่งถึงสาม โครงการ นะครับ ผู้ประกอบการบางโครงการเริ่ม เริ่มหันมาจับตลาดกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงขึ้น ขณะที่ความต้องการบ้านของผู้บริโภคยังคงมีอยู่ แต่ประสบปัญหาหลักคือการเข้าถึงสินเชื่อสถาบันการเงินยากมากนะฮะ เขาบอกว่าซึ่งเริ่มเห็นภาพตั้งแต่ไตรมาสสามของปี หกหนึ่ง คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะ เช่นนะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าเงินเดือน สามหมื่น บาท สามารถกู้ซื้อบ้านได้ในราคา สองถึงสาม ล้านบาท กู้เข้าไปได้ไงวะ <laughs> สามหมื่น บาทนี่เต็มที่ สอง ล้านนี่ก็ ก็ ก็เต็มแม็กแล้วนะ นี่กู้ไปถึง สาม ล้านนะ <laughs> แม่ง บ้าไปแล้วนะ <laughs> เก่งนะ เก่ง ผมถือว่าเก่งนะ สามหมื่น เงินเดือน สามหมื่น กู้ได้ สาม ล้าน แต่ขณะนี้เนี่ยสามารถกู้ซื้อบ้านได้เพียงล้านกว่าบาท เออ หาย งงไหม เงินเดือน สามหมื่น จากแต่ก่อนเงินเดือน สามหมื่น กู้ได้ สองถึงสาม ล้าน แต่ตอนนี้เงินเดือน สามหมื่น กู้ได้ หนึ่ง ล้านบาท เออ งงป่ะ เออ ไม่รู้นะ แต่ข้อมูลเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็ ก็ผมก็ตามนี้ไปนะครับ เออ นะครับ เออ เขาบอกว่า รวมถึงธนาคารเนี่ยเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อรายย่อยยากขึ้น อีกทั้งการปฏิเสธสินเชื่อของลูกค้าเนี่ย นะค่อนข้างมากนะ โดยบ้านในราคาบ้านเนี่ยหนึ่งล้านถึงสองล้านห้าเนี่ย มีมีการไม่อนุมัติสูงถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะมากเลยนะ ไม่อนุมัติถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อนุมัติแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ บ้าน หนึ่งถึงสองล้านห้านะ ส่วนบ้านราคาสามล้านขึ้นไปเนี่ยรีเจ็คอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออก็ถือยังก็ยังถือว่าสูงนะ ซึ่งเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นจากปีหกหนึ่ง ทำให้บางครั้งอาจจะเห็นผู้ประกอบการต้องการ ต้องขายบ้านหลังละประมาณ สี่ถึงห้า รอบคือขายแล้วขายอีก ขายแล้วไม่ผ่านเปลี่ยนคนคืนมัดจำหรือคืนหรือเปล่าไม่รู้ขายใหม่คือบ้านหลังนึงเนี่ยให้คนลองซื้ออยู่ประมาณห้าครั้งลองยื่นกู้อยู่ประมาณ สี่ห้า ครั้งนะกว่าจะผ่านนะ เออฟังแล้วเหนื่อยแม้จะมีการพิจารณาความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้านะฮะ เมื่อเทียบกับมูลหนี้แล้วคือทำ พี อัพ เรียบร้อยแล้วว่าน่าจะผ่านแต่ก็ไม่ผ่าน นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะขณะที่ความต้องการที่อยู่อาศัยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นราคา สามถึงห้า ล้านบาท แต่ด้วยกำลังซื้อหรือรายได้อาจไม่พอจึงมักเริ่มต้นด้วยการซื้อบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับราคา สองถึงสาม ล้าน อยู่อาศัยไม่เกินห้าคนไปก่อน หลังจากนั้นนะ ห้าหก ปีจึงเริ่มขยับขึ้นไปบ้านหลังใหญ่ขึ้น เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะฮะโดยผู้ประกอบการมักจะนิยมทำบ้านเดี่ยวบ้านแฝดและทาวน์โฮม สำหรับคอนโดนะฮะส่วนใหญ่อยู่ริมทะเลและมักเป็นบ้านพักตากอากาศมากกว่าที่อยู่อาศัย นะครับอันนี้คือที่จังหวัดระยองนะฮะ คลิปนี้นี่พูดถึงแต่เรื่องระยองอย่างเดียวล้วนๆนะครับ นะครับเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนกลุ่มที่ซื้อบ้านหลังแรกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลังที่สองเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะแต่เมื่อมีมาตรการแบงก์ชาติออกมาเนี่ยบ้านหลังที่สองค่อนข้างมีผลกระทบ นะครับ ก็จริงๆระยองนี่ก็เป็นเป็นกลุ่มที่มีคนไปซื้อบ้านเป็นบ้านหลังที่สองเยอะนะเพราะว่ามีนิคมอุตสาหกรรม นะครับก็คือ ย้ายที่ทำงานสมมติย้ายที่ทำงานจากกรุงเทพไปอยู่ระยองเนี่ยก็ขี้เกียจขับรถอะเลยไม่อยากเช่าบ้านด้วยก็เลยซื้อบ้านอยู่ที่นั่นซะเลยเป็นบ้านหลังที่สองเยอะนะก็มีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อนะ ผู้ประกอบการเขาบอกว่าอยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือภาคอสังหา นะครับเพราะเป็น sector ใหญ่นะปัจจุบันเนี่ยบ้านราคาสามล้านบาทเนี่ยเงินดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ แสนห้าหมื่น ลูกค้ายังไม่ค่อยไหวหากเก็บเงินดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรการใหม่เนี่ย คือ หกแสน เนี่ยคือบ้านสามล้านปกติคือให้บ้านแนวราบปกติให้กู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่โทษทีให้กู้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามล้านก็คือต้องมีเงินเติม แสนห้าหมื่น ยังบอกว่าเกือบไม่ไหวนะเออแต่ทีนี้ถ้าเกิดเพิ่มเงินดาวน์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากบ้านสามล้านคือเป็น หกแสน จบเลยเขาบอกนะฮะจบเลยครับแต่ว่านี่ขอแทรกนิดนึงนะไอ้ที่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ ถ้าคุณไม่ได้ไม่ได้กู้บ้านเป็นหลังที่สองนะ ก็ไม่เกี่ยวกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ไม่เกี่ยวกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมาตรการแบงก์ชาติเนี่ยคือถ้าคุณซื้อบ้านหลังที่สองและบ้านหลังแรกของคุณเนี่ยผ่อนมาไม่ถึงสามปีเนี่ยถ้าคุณซื้อบ้านหลังที่สองเนี่ย เขาจะ ให้คุณดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเกิดคุณมาซื้อบ้านหลังแรกที่จังหวัดระยองเนี่ยก็ไม่ต้องดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับอ่ะเข้าใจตามนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อลูกค้าซื้อบ้านไม่ได้ Developer ต้องชะลอการสร้าง จึงอยากให้มีการแก้ไขให้ตรงจุดนะเนื่องจากมองว่านะมาตรการดังกล่าวเนี่ย คุมเข้มจนเกินไปในทุก sector นะครับ แต่ตอนนี้มาตรการประกาศมาแล้วผู้ประกอบการจึงต้องปรับตัวเร่งระบายสต็อกให้ขายออกก่อน ให้หมดนะก่อนที่จะถึงเดือนเมษายนหกสองที่จะถึงนี้ นะครับเขาบอกว่าทุนมหาชนเนี่ยบริษัทมหาชนเนี่ยกับทุน ทุนอะไรนะ ทุนท้องถิ่นรุกหนักนะ เนื้อหาข่าวเขาว่าขณะนี้สมาคมมีสมาชิกผู้ประกอบการอสังหามากกว่าร้อยรายนี่คือหมายถึงที่ระยองนะฮะ เพิ่มขึ้นจากปีหกหนึ่งที่มีประมาณแปดสิบรายโดยมีรายใหม่ๆเกิดขึ้นนะบางส่วนเข้ามาทดแทนรายเก่า รวมถึงบางรายที่ยังไม่รู้จักสมาคมก็เข้ามานะครับอีกทั้งมีผู้ประกอบการรายใหญ่จากจังหวัดชลบุรีเข้ามาดำเนินธุรกิจที่ระยอง จากกระแสเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เนี่ยนะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะเช่น ซี พี Land ซี พี ตอนนี้รุกหนักมากนะที่เป็นคอนโดนะ แล้วก็ศุภาลัยละลิน Quality House พฤกษา Origin Eastern Star อรินสิรินะฮะโดยหลายรายเข้ามาลงทุนโซนบ้านฉางเพราะทำเลใกล้อู่ตะเภาและสถานีสุดท้ายของ รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ระดับราคาบ้านในจังหวัดระยองถือเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนี่อยู่ที่ราคาประมาณ สองถึงสี่ ล้านบาท สมัยก่อนตอนนี้ผม มีโปรเจกต์อยู่ประมาณ สองถึงสาม โปรเจกต์ที่ระยองเหมือนกันนะที่สัตหีบแล้วก็ที่แล้วก็ที่ระยอง ราคากัน ล้านไปลายๆเองนะ <laughs> ล้านกลางๆถึงล้านไปลายๆนะโอ้ตอนนี้คือสองล้านถึงสี่ล้านเข้าไปแล้ว นะสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะทีนี้บ้านเดี่ยวสองชั้นเนี่ยราคา สามถึงห้า ล้านนะ แต่โซนในตัวเมืองระยองเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่ถึงห้า ล้านบาทและ สิบกว่าล้านบาทนะครับ โดยเฉพาะโซนถนนสุขุมวิทและถนนคอสองรวมถึงโซนรัศมีประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรห่างจากเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง และห้างแพชชั่นนะฮะ ซึ่งเป็น department store หลักของจังหวัดระยอง ส่งผลให้พื้นที่ตรงกลางระหว่างสองห้างดังกล่าวเป็นทำเลที่บ้านราคาแพงที่สุด สำหรับโซนนิคมอุตสาหกรรมได้แก่นิคมมาบตาพุด และนิคมพัฒนาส่วนใหญ่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ล้านและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สามถึงห้า ล้านบาท อืม นะครับ สรุปคือ อ่าที่ระยองเนี่ยก็ ก็ยังขายได้อยู่นะ แล้วแต่ปัญหาที่หนักที่สุดของคนระยองที่ ผู้ประกอบการที่ระยองเขาเขาเขาบ่นที่สุดก็คือยอดไม่อนุมัติสินเชื่อนะ สูงถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เขาบอกว่าขนาดเขา pre-approve แล้ว ตรวจเอกสารแล้วว่ารายนี้น่าจะผ่านนะ ส่งเรื่องยื่นกู้ไป สิบ รายนะ ไม่อนุมัติ แปด ราย อนุมัติมาแค่ สอง รายนะ โอ้โห หนักมากเลยนะครับ แล้วก็บ้านหลังนึงเนี่ยขายกัน สี่ห้า รอบ อืม นะ ก็ลองดูแล้วกัน คืออันนี้ก็แก้อะไรไม่ได้นะ คือคนไทยเป็นหนี้ เป็นหนี้สิน เป็น เป็นหนี้กันค่อนข้างเยอะอะตอนเนี้ย นะ ผมว่าคนไทยเป็นหนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เอาข่าวมาฝากกันตามนี้แล้วกันนะครับ ก็ อัปเดตข้อมูลกันตามนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ